สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWF นะครับ SmackDown สอง Know Your Roles กันนะครับผมนะ นี่ฮะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมเวอร์ชัน พี เอส หนึ่ง กันบ้างละกันนะฮะ แต่ว่าจะให้บอทมาเล่นเองแหละผมไม่อยากเล่นนะ เออนะครับผมนะ มาแมตช์แรกครับ เอาเป็นกติกาในส่วนของนะครับผมนะ Tornado Tag Team Match ละกันนะครับผมนะ เป็นการเจอกันของ สอง ทีมนะ ในยุคนั้นนะครับผมนะ ทีมแรกฮะออกมาเมื่อสักครู่นี้ฮะกับในส่วนของ The Hardy Boy นะ ส่วนอีกทีมหนึ่งครับนี่ทีมจอมน่ารำคาญนะในตอนนั้นนะฮะ Right to Censor นั่นเองนะ Steven Richards กับ Bull Buchanan นั่นเองนะ มามาดูกันดีกว่าว่าเรานะครับผมนะ ในเกมภาคนี้นะนะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมเก่าๆบ้างละกันนะ เกมใหม่ๆนี้ เรียกว่าผมไม่มีปัญญาซื้อแน่นอนนะ ไม่มีเครื่องเล่นนะฮะ ส่วนจะเป็นแบบว่า SmackDown versus. Raw นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆนี่คือ ตอนนี้นี่เครื่องมีปัญหาอยู่นะฮะ ก็เลยเรียกว่า ก็หยุดการทำไปก่อนชั่วคราวแล้วกันนะ มา มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าครับผมนะ โอ้โห ตียับเลย ตียับเว้ย ตียับเฮ้ย โอ้โห สตีเวนริชาร์ดตีแมตเจฟฮาร์ดี้ร่วงไปแล้วส่วนแมทฮาร์ดี้โดนบูบีเคแนนตีเหมือนกัน เอาละต่างคนต่างตีเว้ยเออโดน neckbreaker ลงไปซะ แมตช์นี้กติกา hardcore match นะครับผมนะ มาจับโยกขึ้น suplex ลงไปก่อนละกัน มา Beast Wristlock เจฟฮาร์ดี้กระตุกแขนลงไป นี่บอทเวอร์ชัน hard ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแมตช์นี้จะเป็น Eliminate หรือว่าจะเป็นแบบว่าจับกดทีเดียวแล้วชนะไปเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่รอดูกันได้ครับ มา ยังไงบูบิเคแนนเหรอใช่ไหมคนนี้ โอ้ยโดนอัด turnbuckle ไป เอาอัด โอ้โหด้วยความที่เกม พี เอส หนึ่ง เอ้า ตีกันเองซะอย่างนั้น โอ้โหบูบิเคแนนกับสตีเวนริชาร์ดตีกันเองซะอย่างนั้นฮะ มา เอ้าแล้วเราฝั่งนู้นก็ suplex เออ suplex น้องเหมือนกันเว้ยเฮ้ยแมทฮาร์ดี้โอ้โห เอาแล้วโอ้โห ด้วยความเกมมันไวฮะ อืบังคับทิศทางยากนิดนึงนะ มา hurricanrana ลงไปก่อนฮะ ทางด้านของเจฟฮาร์ดี้ โอ้ยบูลด็อกซ้ำมาโดน hurricanrana อีกทีหนึ่งครับบูบิเคแนนโอ้ตียับตีเยินเว้ยเฮ้ยนี่โอ้โหอาวุธ อาวุธ damage ค่อนข้างน้อยไปหน่อยนึงเนี่ยทำให้เล่นไปมานี่ snapmare แล้วจะทำการอะไรลากศพขึ้นมาเหวี่ยงสตีเวนริชาร์ดแล้วหันมาจับบูบิเคแนนเออ takedown ลงไปก่อน ยังไงจังหวะนี้วิ่งมา clothesline ครับ อ่ะบูบีแคนแนนหรอฮะยังไงแมทฮาร์ดี้โดน Atomic Drop กับฝั่งนู้น Hurricanrana เหมือนกันเว้ยเฮ้ย มายังไงจังหวะนี้ ลงมาตีกันข้างล่างต่อเปล่าเนี่ยเพราะว่า มันเหมือนประมาณแบบไปที่ไหนก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าบอทก็น่าจะตีกันแค่บทเวทีอย่างเดียวเท่านั้นแหละนะ มา Sleeper Hold เอ้ยเป็นหักคอลงไปครับ ฝั่งนู้นบิดกระตุกแขนนี่ neckbreaker ลงไปซะ มาจับมาใส่โอ้ย Russian leg sweep ลงไปครับแมทฮาร์ดี้แล้วฝั่งโน้น Hurricanrana กดเลยกรรมการนับหนึ่งสองอย่างก่อนโอ้โห สตีเวนริชาร์ดต้องเข้ามาช่วยบูบิแคนแนนแต่ฝั่งนู้นโดนกดเหมือนกันนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวครับสตีเวนริชาร์ด มายังไงซิหยิบเก้าอี้มาฝั่งนู้นโดน Camel Clutch ไม่มีใครช่วยเลย clothesline ใส่แมทฮาร์ดี้ไปก่อนฮะ แล้วเหวียงไปอัด turnbuckle เอ้ย snap suplex leg drop ไม่เอายังไง มั่วมั่วซั่วมั่วซั่วกันเหรอเฮ้ยมานี่จับหักคอ Sleeper Hold ฝั่งโน้น moonsault ครับอืมแล้ว Hurricanrana pin นับไม่ได้ครับเอาฝั่งนี้กดเหมือนกันได้แค่หนึ่งเดียว โอ้โหเกมมันไวเกมมันไวโอ้โหภาคนะจะภาคทีเกมมันไวซะเหลือเกินยังไงฮะ มาจับเหวียงไปเด้งมาหนึ่งเชือกมาจะไปไหนแล้วฝั่งโน้น Sleeper Hold ต้องปล่อยก่อน Atomic Drop ใส่แมท แล้วเจฟเอาโดน spinebuster เพื่อนเดียวเฮ้ย spinebuster เพื่อนเดียวกันเองอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยมือมันลั่นมือมันลั่นนะบูบิเคนแนน neckbreaker ใส่แมทฮะแอเจฟฮะ ฝั่งนู้น suplex ใส่ครับสตีเวนริชาร์ดใส่ทางด้านของเจฟไอแมทฮาร์ดี้มาเจฟไอ side slam ลงไป โอ้แมตช์นี้มันไวมันไวฮะมาเออใส่ walk slam ครับทางด้านสตีเวนริชาร์ดเน่เป็นไงล่ะขอเสียงเชียร์ให้ผมหน่อยโดนเจอเอ้ย takedown ลงไปอีกแล้ว เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโอ้ยเป็น อ่า back suplex ลงไปครับเอาฝั่งโน้นตีลังกา suplex เหมือนกันได้เอานับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวโอ้โหแย่งกันกดเอากดเออกดเดียวกันเองแล้วกันแล้วกัน โอ้กดคนเออกดคู่ต่อสู้ไม่ได้ก็กดเพื่อนเดียวกันเองเลยละกันฮะบูบิเคนแนนเอาจะ Swanton Bomb ไม่ใช่ ยังไงโอ้โหแมตช์มันไวครับแมตช์มันไวพูดเลยตอนนี้เนี่ย มายังไงหลบมาได้เอา clothesline ใส่เพื่อนเดียวกันเองอีกแล้ว โอ้ยบิบิบูบิเคนแนนเนยสงสัยต้องไปวัดสายตาบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยฮะโอ้โหเล็งเพื่อนผิดตลอดเลย มายังไงโดนบูลด็อกครับเจฟฮาร์ดี้บูลด็อกใส่โดน ดี ดี ที อีกบูบิเคนแนน อ่ะสตีเวนริชาร์ดเหวียงมาจับศอกสักทีนึงก่อนแล้ว dropkick ใส่เจฟฮาร์ดี้ซะอย่างนั้น แมตมี finishing move และบูบิเคนแนนก็มี finishing move เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นี่คือต้องรอดูก่อนนะว่าใครจะทำอะไร ตีอ่ะตีไปโดนอีกก็เหวียงโอ้นึกว่าจะชนเพื่อน มาโดนเลยเฮ้ย Twist of Fate ลงไปโดยทางด้านของแมทฮาร์ดี้เอาโกดแล้วนับหนึ่งสอง สามครับเรียบร้อยเลยโอ้โหไม่ทันครับ บูบิแคนแนนบอกกูจะมาช่วยสตีเวนริชาร์ดลูกพี่ซะหน่อยโดนกดแพ้ไปเลยฮะ โอ้เดี๋ยวไปดูอีกแมตช์หนึ่งกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาเอาอีกสักแมตช์หนึ่งกันดีกว่านะครับผมนะ มาแมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำในส่วนของ Special Guest Referee นั่นเองนะฮะ ก็คือให้พี่น้องตีกันและให้พ่อฮะเป็นผู้ตัดสินนะในแมตช์นี้นะครับผมนะ นี่ออกมาก่อนครับผมนะนี่ The Big Red Machine Kane นั่นเองจุดไฟนี่เป็นไงล่ะฮะ นี่ The Big Red Machine ของเราฮะ ต้องมาเจอกับนี่เลย The Undertaker ครับ
Are you scared?
นี่เวอร์ชั่น The Biker นะ เวอร์ชัน Badass นะฮะ Biker นะนี่ขี่มอไซค์มาแล้วเว้ยนะเป็นไงล่ะ นี่ขี่มอไซค์มาเลยเว้ยเฮ้ย Undertaker ครับ นี่เป็นไงล่ะมาแล้วเว้ยนี่ Undertaker ครับ แต่เพลงนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเพลงเพลงแกหรือเปล่านะป๋าเนี่ยฮะ มามาดูกรรมการพิเศษมีอ่ากรรมการนี่เป็นไอ้พอแบลเลอร์นี่เป็นไอ้ฝั่งเคนนะเนี่ย โอ้เย่วันนี้ต้องมาเป็นกรรมการโอ้โห โอ้พอแบลเลอร์พอใส่ชุดนี้แล้วมันรู้สึกเหมือนไอ้นี่มากเลยนะไอ้ เออร์เฮฟเนอร์มากเลยนะโอ้เย่ไม่เคยใส่ชุดนี้มาก่อนเลยเนาะโอ้ต้องมาใส่แบบนี้ดูไม่คุ้นตาเลย เป็นไงล่ะพอแบลเลอร์ฮะโอ้โหใส่ชุดนี้ไม่คุ้นตาเลยจริงๆนะเนี่ยทำให้เล่นไปนะฮะ มามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะแมตช์นี้นะกติกา Special Guest Referee นะที่กรรมการดูทรงแล้วน่าจะเข้าข้างเคนมากกว่านะเนี่ย มาฟัดกันเลยดีกว่าครับ แมตช์นี้ไม่มีไม่มีจะมีหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย Neckbreaker ลงไปก่อน Undertaker ครับ Neckbreaker ใส่ทีหนึ่ง ทิ้งศอกสักทีหนึ่งซิเคนมานี่เอาจับมาได้โดน Full Nelson Slam ลงไปครับโดยทางด้านของเคน ลากศพขึ้นมาก็ไม่ได้ครับ มานี่เอาโดนทุบหลังก่อน ยังไงเคนมานี่จับมาโดนครับแบก body slam ตืบตืบไม่โดนอีกเราจะ clothesline เอาวิ่งชนร่วงไปเลย เอาพอแบลเลอร์พอแบลเลอร์อยู่ไหนเออดูดูเอาเหวียงเอาเหวียงไม่เด้งด้วยเฮ้ยมาโดนเลย body slam อีกแล้ว มามานี่จับเหวี่ยงมาก่อนจับ arm drag สวนลงไปครับ โดยทางด้านอันเดอร์เทเกอร์แต่ว่าอ่ะหลบกันไปหลบกันมาเว้ย ไอ้คู่นี้มันทันกันจริงๆไอ้บูลด็อกจ้าเอาโดนเหมือนกันเว้ย body slam กลับครับ มามานี่ลากศพขึ้นมาจับมา sidewalk walk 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 backbreaker ลงไปก่อน เคนเหวี่ยงมาหนึ่งเด้งครับจับมาเสยหลบได้จะจับหรอไม่ได้ครับจับคืนเหมือนกันหักคอ เป็น ดี ดี ที ลงไปโดย Undertaker ครับนี่ต่อยต่อยต่อยฮะนี่ต่อยต่อยเลย ฮะ The Big Red Machine อย่างนั้นหรือ มาขี้โอ้ยบีบคอครับเมื่อพอเบลเลอร์พอเบลเลอร์ก็ไม่ไอ้นี่ด้วยนะ พอเบลเลอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหยืนงงอยู่เลยมาจับ body slam อีกทีหนึ่งครับ พอเบลเลอร์นี่แกยืนเฉยๆเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้เดือยอะไรทั้งนั้นเลยโอ้ชอบเหลือเกินพี่น้องตีกันโอ้เย่ มาเอาโดนแบกฮะมาโอ้ย gutbuster ลงไปโดยอ่าเคนฮะ ไปอันเดอร์เทเกอร์ ดี ดี ที กลับเหมือนกันเคนโดนฮะอันเดอร์เทเกอร์นี่ต่อยอีแน่อีแน่อีแน่ต่อยต่อยต่อยฮะ ยังไงเอ้าโดน neckbreaker กลับเหมือนกันเคน เคนจะลากศพมาไม่ได้เอายังไงจังหวะนี้มาจับทุบหลังสักทีหนึ่งสิ จะทำอะไรฮะมาทำอะไรมาใส่ power slam เออ ทบทัว power slam เอาอีกสักทีหนึ่งละกัน Undertaker บอกนี่จะตืบไม่โดนอีก clothesline คืนครับทางด้านของเคน ยังไงวิ่งมาทำอะไรไม่รู้เหวี่ยงไปครับเด้งมาหนึ่งเชือกจับ arm drag สวน ยังไงสิเอาโดนเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ครับ ทางด้านของเคนมาจะทำอะไรอย่ามายุ่งนะ จับเสยมานี่ทำอะไร แล้วโอ้ยเฮ้ย chokeslam เหรอ chokeslam ข้างล่างเวทีนี่เลยโอ้โหเอาโอเคนเคนลุกขึ้นมาไวดีจังวะฮะเมื่อกี้ ยังไงเอาหลบมาได้ต่อย แล้วกรรมการนับเขาเอาแล้วไม่รู้นับถึงเท่าไหร่นะ มาจับยกยกยก suplex ลงไปครับ นับแปดแล้วขึ้นเวทีมากันทั้งคู่ก่อน เหวี่ยงเอาโดน reverse เด้งมาเหมือนกัน เหวี่ยงเคนไปฝั่งนู้น arm drag สวนลงไปครับครั้งแรกของเดอร์เทเกอร์เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะ ฮะเอาโดนฮะมาจับ suplex ลงไปครับโดยทางด้านของ Undertaker มามี finishing move และแต่ว่ายังก่อน ยังไงนะ Undertaker จับบีดมาอีกครั้ง power slam ครับ มายังไงลากศพขึ้นมาจะ finish โอ้ยไม่ได้ครับเคนลุกขึ้นมาไวครับเคนบอกนี่ไวไวกว่าได้เปรียบกว่าเว้ยนะ มาลากศพขึ้นมาเสียบเลยเฮ้ย last line last line ลงไปครับ Undertaker โกรธกรรมการหนึ่งสองสามเอ้ย โอ้โหพอเบลเลอร์ตบพื้นไวเหลือเกินโอ้โห อ้าวไม่ช่วยเคนเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหพอเบลเลอร์ ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ The Undertaker นั่นเอง โอ้โห โอ้จบง่ายตายไวดีเหลือเกินนะ พอโอ้พอเบลเลอร์ตบพื้นนับสามไวซะเหลือเกินนะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับเกมภาคนี้นะฮะ SmackDown สอง นะ No Euro นะครับผมนะ ในเครื่อง พี เอส หนึ่ง นะครับผมนะ ก็ถือว่าก็เปลี่ยนบรรยากาศมาลองเล่นเกมเก่าๆบ้างละกันนะครับผมนะ ระหว่างที่มือถือพังนะ ก็เพื่อนๆอยากเห็นเกมภาคไหนนะครับผมนะ ที่ผมพอจะหาทำได้นะ ก็เดี๋ยวจะหาทำมาให้ได้ดูกันนะครับผม อย่างไรก็แล้วแต่ก็ฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ